น่าขนลุกกระเทียมตอนที่ สี่สิบสี่ เทศกาลผี ความลับอันน่าสะพรึงกลัวของทางหลวงคารัก เรื่องที่หนึ่ง ความเงียบของเครักไฮเวย์ ในใจกลางของมาเลเซียล้อมรอบด้วยป่าทึบและเงาของเทือกเขามีสถานที่ที่น่าอับอายเครักไฮเวย์อยู่ถนนทอดยาวที่ขึ้นชื่อเรื่องเส้นทางคดเคี้ยวและหมอกหนาทึบเชื่อมต่อเมืองที่พลุกพล่านคนละกับเมืองที่เงียบสงบของชายฝั่งตะวันออกแม้จะมีรูปลักษณ์อันเงียบสงบในตอนกลางวันและตอนกลางคืนแต่ก็กลายเป็นสถานที่แห่งความลึกลับและความหวาดกลัว ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ คู่รักหนุ่มสาวลิมและเมย์พร้อมด้วยลูกชายวัยทารกได้เดินทางไปเยี่ยมพ่อแม่ที่แก่ชราของเมย์ในเมืองกวนตันพวกเขาเลือกเดินทางในเวลากลางคืนโดยหวังว่าจะหลีกเลี่ยงความร้อนแรงของดวงอาทิตย์เขตร้อนและการจราจรที่พลุกพล่านซึ่งมักรบกวนถนนในตอนกลางวันทั้งคู่ร่าเริงพูดคุยล้อเลียนกันเล็กน้อยขณะที่ลิมขับรถคันเก่าแต่ไว้ใจได้ของพวกเขาฝ่าความมืดมิดเครักไฮเวย์ของเด็กทารกที่ห่อตัวอยู่ในผ้าห่มกำลังหลับอย่างรวดเร็วในอ้อมแขนของเมเสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นอย่างนุ่มนวลกล่อมให้เขาหลับไหลอย่างสงบเหมยมองเงาออกไปนอกหน้าต่างดูเงาต้นไม้เต้นใบแสงจันทร์อย่างไรก็ตามขณะที่พวกเขาขับรถต่อไปในตอนกลางคืนบรรยากาศก็เริ่มเปลี่ยนไปเสียงที่คุ้นเคยของป่าเริ่มเงียบลงและความสงบนิ่งอันไม่สงบก็ปกคลุมพวกเขา ขณะที่พวกเขาเดินผ่านอุโมงค์คารักอันโด่งดังรถก็เริ่มสะอื้นเครื่องยนต์สามลักเสียชีวิตทิ้งให้ติดอยู่กลางทางหลวงลิมขมวดคิ้วสับสนและหงุดหงิดเขาตรวจสอบให้แน่ใจว่ารถอยู่ในสภาพสมบูรณ์ก่อนออกเดินทางอยู่ในรถลิมสั่งน้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความกังวลขณะก้าวออกไปตรวจสอบเครื่องยนต์เหมยมองเขาผ่านนกกระจกหน้ารถหัวใจของเธอเริ่มเต้นแรงเมื่อยามค่ำคืนดูเหมือนจะมืดลงรอบตัวพวกเขาลิมเปิดฝากระโปรงหน้าและจ้องมองไปที่เครื่องยนต์แต่ดูเหมือนไม่มีอะไรผิดปกติเขาพยายามสตาร์ทรถหลายครั้งแต่แต่ละครั้งก็พบกับคอวอ หามเงียบเมื่อไม่มีทางเลือกอื่นลิมจึงตัดสินใจค้นหาตู้โทรศัพท์โดยรู้ว่าอาจอยู่ห่างออกไปหลายไมล์ ล็อกประตูและอย่าเปิดประตูให้ใครนอกจากฉันเขาบอกกับเมใบหน้าของเขาซีเซียวภายใต้แสงสลัวภายในรถฉันจะกลับมาโดยเร็วที่สุดเหมยพยักหน้าความกลัวเริ่มคืบคลานเข้ามาในใจเธอขณะที่เธอมองดูสามีของเธอหายตัวไปในความมืดเด็กน้อยขยับตัวในอ้อมแขนของเธอ สัมผัสได้ถึงความไม่สบายใจที่ลอยอยู่ในอากาศเมกระซิบคำพูดที่ปลอบโยนเขาแต่ความกลัวของเธอกลับกลายเป็นเรื่องยากที่จะปกปิดนาทีกลายเป็นชั่วโมงและลิมก็ไม่กลับมาความเงียบนั้นช่างน่ากดดันมีเพียงเสียงใบไม้ที่ดังกรอบแกรบเป็นครั้งคราวหรือเสียงร้องของสัตว์ที่อยู่ห่างไกลเท่านั้นความวิตกกังวลของเมเพิ่มขึ้นทุกวินาทีที่ผ่านไปเธอเหลือบมองกระจกมองหลังอยู่ตลอดเวลาโดยหวังว่าจะเห็นไฟหน้าแต่ถนนกลับยังคงว่างเปล่าอย่างน่าขนลุก ทันใดนั้นก็มีเสียงแปลกๆทำลายความเงียบเสียงดังกระทบเบาๆบนหลังคารถเมล์ตัวแข็งหายใจติดขัดในลำคอเสียงนั้นซ้ำไปซ้ำมาเป็นจังหวะและตั้งใจราวกับว่ามีบางอย่างกำลังงอเคาะบนหลังคาเหล็กจิตใจของเธอวิ่งพล่านพยายามหาเหตุผลเข้าข้างตนเองแต่หัวใจของเธอรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติอย่างมากเธอกระชับมือเด็กซึ่งเริ่มส่งเสียงครวญครางเบาๆเสียงดังขึ้นและยืนกรานมากขึ้นราวกับว่าสิ่งที่อยู่บนหลังคาเริ่มหมดความอดทนความกลัวของเหมยทำให้เป็นอัมพาตและเธอไม่สามารถขยับตัวหรือหายใจดังเกินไปได้ จากนั้นเธอมองเห็นบางสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นจากหางตาของเธอนั่นคือเงาที่ทอดผ่านหน้าต่างด้านหลังมันใหญ่เกินกว่าจะเป็นสัตว์และเร็วเกินกว่าจะเป็นมนุษย์เงาดูเหมือนจะยืดออกรูปร่างของมันแทบจะมองไม่เห็นในแสงสลัวแต่การมีอยู่ของมันก็ไม่อาจปฏิเสธได้ขณะที่ไม่เกือบจะตื่นตระหนกแสงสีน้ำเงินและสีแดงงอก็ส่องสว่างไปทั่วภายในรถหัวใจของเหมยเต้นด้วยความโล่งใจเมื่อเห็นรูปร่างที่คุ้นเคยของรถตำรวจกำลังใกล้เข้ามาเจ้าหน้าที่จึงลงจากรถอย่างรวดเร็วและเดินไปหาเธอด้วยสีหน้าจริงจังและเร่งด่วน เจ้าหน้าที่คนหนึ่งเคาะหน้าต่างของเธอเบาๆคุณผู้หญิงกรุณาก้าวลงจากรถช้าๆและอย่าหันกลับมามองเขาสั่งด้วยเสียงสงบแต่หนักแน่นเหมยลังเลความกลัวของเธอรั้งเธอไว้แต่น้ำเสียงของเจ้าหน้าที่ไม่มีที่ว่างสำหรับการโต้แย้งเธอปลดล็อกประตูกอดลูกน้อยไว้แน่นและก้าวออกไปสู่อากาศอันหนาวเย็นยามค่ำคืนเจ้าหน้าที่จึงพาเธอออกจากรถอย่างรวดเร็ว โดยหนึ่งในนั้นจับแขนป้องกันไว้รอบไหล่ของเธอเมื่อพวกเขาไปถึงระยะที่ปลอดภัยเหมยหันกลับไปมองรถโดยขัดกับคำเตือนของเจ้าหน้าที่สิ่งที่เธอเห็นทำให้เลือดของเธอเย็นลง บนหลังคารถเป็นหัวหน้าของสามีของเธอดวงตาของเขาเบิกกว้างด้วยสีหน้าหวาดกลัวอย่างเยือกแข็งไม่พบศพที่ไม่มีหัวเลย เมกรีดร้องขาของเธอถอยไปข้างใต้ขณะที่ภาพอันน่าสยดสยองครอบงำเธอเจ้าหน้าที่จึงรีบอุ้มเธอขึ้นรถเพื่อคุ้มกันเธอจากที่เกิดเหตุอันน่าสยดสยองจิตใจของเมกำลังปั่นป่วนความคิดของเธอไม่สอดคล้องกันในขณะที่เธอพยายามจัดการกับฝันร้ายที่เธออาศัยอยู่เหตุการณ์ดังกล่าวถูกปกปิดอย่างรวดเร็วโดยเจ้าหน้าที่โดยระบุว่าเป็นคดีที่ยังไม่คลี่คลายและฝังลึกอยู่ในหอจดหมายเหตุของตำรวจรายงานอย่างเป็นทางการกล่าวถึงการโจมตีของสัตว์ป่าแต่ผู้ที่เกี่ยวข้องรู้ดีกว่าข่าวลือแพร่กระจายราวกับไฟป่าเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่สัญจรไปมาเครักไฮเวสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมาที่มีร่างของค้างคาวและมีหน้าแห่งความตาย ชาวบ้านกระซิบเกี่ยวกับตำนานเก่าแก่ของวิญญาณและสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในป่าอันมืดมิดมาเลเซียของบางคนพูดถึงวิญญาณอาฆาตในขณะที่บางคนเชื่อว่าเป็นผลงานของสิ่งพอนทิออนอกมีชีวิตที่มีลักษณะคล้ายแวมไพร์จากคติชนมาเลแต่ไม่มีใครสามารถพูดได้อย่างแน่ชัดว่าอะไรฆ่าชีวิตลิมในคืนนั้นเมย์ไม่เคยหายจากอาการบาดเจ็บเลยเธอย้ายออกไปไกลจากทางหลวงและไม่เคยพูดถึงคืนนั้นอีกเลยแต่ความกลัวในดวงตาของเธอบอกเล่าเรื่องราวเรื่องราวที่ทำให้ผู้ที่ได้ยินมันรู้สึกหวาดกลัวอย่างต่อเนื่อง ยังเครักไฮเวย์คงเป็นสถานที่แห่งความลึกลับและความหวาดกลัวถนนที่เส้นแบ่งระหว่างคนเป็นและคนตายพร่ามัวและที่ซึ่งผู้ที่เดินทางในความมืดมิดอาจพบว่าตัวเองอยู่ร่วมกับบางสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าเงามืดตำนานยังคงอยู่ต่อไปและมืดมนยิ่งขึ้นในการเล่าขานแต่ละครั้งขณะที่ทางหลวงยังคงไล่ล่าเหยื่อของมันทีละคอนอ จุดจบของความเงียบของเครักไฮเวย์เรื่องที่สองเงากระซิบเครักไฮเวย์ของมันเป็นคืนที่ไม่มีพระจันทร์เมื่อเพื่อนสี่คนได้แก่อิสมาอินฟาริดโยฮันและอามี่ออกเดินทางท่องเที่ยวยามดึกไปตามเครักไฮเวย์เส้นทางพวกเขากลับมาจากการพักผ่อนช่วงสุดสัปดาห์ในเกนติ้งไฮแลนด์ทริปที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสนิทสนมกันอากาศหนาทึบพร้อมกลิ่นหอมของดินชื้นขณะที่ป่าปรากฏอยู่สองข้างทางของถนนที่คดเคี้ยว อิสมาอินคนขับเป็นที่รู้จักในหมู่เพื่อนๆของเขาว่าเป็นคนที่ระมัดระวังมากที่สุดในกลุ่มเขายืนกรานที่จะใช้เส้นทางอื่นแต่ฟาริดซึ่งนั่งอยู่ในที่นั่งผู้โดยสารได้ชักชวนเขาเป็นอย่างอื่นโดยมองข้ามชื่อเสียงอันมืดมิดของทางหลวงนั้นเป็นเพียงความเชื่อทางไสยศาสตร์ค่ำคืนนอนนี้เงียบสงบอย่างน่าขนลุกมีเพียงเสียงเครื่องยนต์ของรถและเสียงใบไม้ที่พลิ้วไหวเป็นครั้งคราวเท่านั้นที่ทำลายความเงียบถนนคดเคี้ยวดูเหมือนไม่มีที่สิ้นสุดมีป่าทึบเข้ามาปกคลุมพวกเขาจากทุกทิศทุกทางอารมณ์ภายในรถเปลี่ยนจากล้อเล่นที่เบาสมองไปเป เห็นความเงียบที่หนักหน่วงและไม่สบายใจขณะที่พวกเขาเดินลึกเข้าไปในใจกลางของเคแรก ความตึงเครียดในรถเห็นได้ชัดเจนอามี่ซึ่งนั่งอยู่ด้านหลังไม่สามารถสั่นคลอนความรู้สึกว่าพวกเขาไม่ได้อยู่คนเดียวความมืดภายนอกรถดูเหมือนเกือบจะมีชีวิตโดยเฝ้าดูพวกเขาขณะที่พวกเขาขับลึกเข้าไปในส่วนลึกของรถขณะที่พวกเขาเลี้ยวโค้งหักศอกอิสมาอินก็เหยียบเบรกกระทันหันทำให้รถไถลไปหยุดตรงกลางถนนมีร่างหนึ่งยืนอยู่ผู้หญิงชุดขาวผมสีดำยาวสลวยไล่ลงมาที่หลังเธอหันหน้าหนีจากพวกเขาภาพเงาของเธอแทบจะมองไม่เห็นในแสงสลัวของไฟหน้ารถ ใครจะออกมาที่นี่ในเวลานี้โยฮันกระซิบเสียงของเขาสั่นคนอื่นๆยังคงเงียบความรู้สึกหวาดกลัวครอบงำพวกเขาฟาริดพยายามปกปิดความกลัวที่เพิ่มมากขึ้น กระตุ้นให้อิสมาอินขับรถไปรอบๆเธอเธออาจจะหลงทางหรืออะไรบางอย่างไปกันเถอะ แต่เมื่ออิสมาอินเริ่มบังคับรถไปด้านข้าง จู่ๆผู้หญิงคนนั้นก็หันกลับมาใบหน้าของเธอซีดอย่างน่าสยดสยองดวงตาของเธอกลวง และริมฝีปากของเธอก็ขดเป็นรอยยิ้มอันน่าสยดสยอง แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาเย็นชาจนถึงกระดูกคือการตระหนักว่าเท้าของเธอไม่ได้สัมผัสพื้นเธอกำลังลอยอยู่ อิสมาอินกระแทกคันเร่งและหักเลี้ยวไปรอบๆการประจักษ์โดยไม่ได้คิดอะไรรถพุ่งไปข้างหน้าอย่างรถก็ร้องเสียงกรีดขณะเร่งความเร็วออกไปแต่ในขณะที่พวกเขาขับรถเสียงหัวเราะของผู้หญิงคนนั้นก้องอยู่ในหูดังขึ้นและบิดเบี้ยวมากขึ้นทุกวินาทีที่ผ่านไปอาเมียมองออกไปนอกหน้าต่างด้านหลังหัวใจของเขาเต้นแรงดวงตาของเขาเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัวเมื่อเขาเห็นผู้หญิงคนนั้นอีกครั้งตอนนี้นอนราบอยู่บนท้ายรถใบหน้าของเธอบิดเบี้ยวเป็นรอยยิ้มที่น่าสะพรึงกลัวขณะที่เธอจ้องมองโดยตรงที่เขา เธออยู่บนรถอาเมียกรีดร้องเสียงของเขาแตกด้วยความหวาดกลัวคนอื่นๆหันไปมองใบหน้าของพวกเขาซีดเผือดเมื่อเห็นผู้หญิงคนนั้นเกาะอยู่บนรถผมยาวของเธอปลิวสายตามาสายลมอิสมาอินผลักรถจนสุดขีดจำกัดเครื่องยนต์ก็ส่งเสียงคำรามขณะที่พวกเขาวิ่งไปตามทางหลวงแต่ไม่ว่าพวกเขาจะไปเร็วแค่ไหนผู้หญิงคนนั้นก็ยังคงอยู่เสียงหัวเราะของเธอยิ่งบ้าคลั่งมากขึ้นฟาริดซึ่งเคยเป็นคนที่ระแวงมากที่สุด ตอนนี้กำลังจับที่นั่งของเขาและพึมพำคำอธิษฐานภายใต้ลมหายใจของเขา โยฮันเริ่มท่องโองการจากอัลกุรอานในอาการตื่นตระหนกเสียงของเขาสั่นอากาศภายในรถเย็นลงและหน้าต่างก็เริ่มมีหมอกขึ้นจากด้านในทำให้บดบังการมองเห็นในความพยายามครั้งสุดท้ายอิสมาอินหักเลี้ยวรถอย่างรุนแรงจากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งพยายามสลัดผู้หญิงคนนั้นออกไปรถแล่นเข้าใกล้ขอบถนนอย่างอันตรายแต่ผู้หญิงคนนั้นยังคงยึดเกาะไว้ไม่ลดละขณะที่พวกเขากำลังจะสิ้นหวังผู้หญิงคนนั้นก็หายตัวไปทันทีรถพุ่งไปข้างหน้าราวกับหลุดออกจากที่ยึดที่มองไม่เห็นและถนนข้างหน้าก็ชัดเจน เสียงหัวเราะหยุดลงและถูกแทนที่ด้วยความเงียบอันน่าขนลุกที่ทำให้รู้สึกไม่มั่นคงมากยิ่งขึ้น อิสมาอินหายใจแรงและชะลอรถลงมือของเขาสั่นบนพวงมาลัยเธอไปแล้วเหรอฟาริดถามน้ำเสียงของเขาแทบจะเหนือเสียงกระซิบไม่มีใครกล้ามองย้อนกลับไปกลัวสิ่งที่พวกเขาจะเห็นพวกเขาขับรถไปอย่างเงียบๆความกลัวยังคงหนาทึบอยู่ในอากาศจนกระทั่งพวกเขาเห็นแสงไฟของปั๊มน้ำมันอยู่ข้างหน้า พวกเขาจึงหายใจได้สะดวกขึ้นอีกหน่อยอิสมาอินเคลื่อนตัวเข้าไปในสถานีแล้วทุกคนก็รีบออกจากรถ ขาของพวกเขาสั่นเทาและอ่อนแรงพนักงานที่สถานีมองพวกเขาด้วยความสงสัยขณะที่พวกเขาเดินเข้ามา ใบหน้าของพวกเขาซีดขาวและดวงตาของพวกเขาเบิกกว้างด้วยความกลัวคุณดูเหมือนเห็นผีเลยพนักงานคนหนึ่งพูดติดตลกแต่เพื่อนๆต่างตกใจเกินกว่าจะตอบ ขณะที่พวกเขารวมตัวกันโยฮานสังเกตเห็นบางสิ่งแปลกๆท้ายรถที่ผู้หญิงคนนั้นนอนอยู่นั้นมีผมยาวสีดำปกคลุมอพันกันเป็นก้อนราวกับว่าถูกฉีกออกอย่างรุนแรงพวกเขารีบแปรงผมออกอย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องการดึงดูดความสนใจไปมากกว่านี้แต่ภาพลักษณ์ของผู้หญิงคนนั้นเสียยงหัวเราะที่หลอกหลอนของเธอและความกลัวอันเย็นชายังคงอยู่กับพวกเขาเป็นเครื่องเตือนใจว่าพวกเขาเข้าใกล้บางสิ่งที่เกินความเข้าใจเพียงใดพวกเขาไม่เคยพูดถึงเหตุการณ์นี้อีกเลยแต่ละคนถูกหลอกหลอนด้วยความทรงจำในแบบของตัวเองทางหลวงเครักได้ทิ้งร่องรอยไว้บอ นอพวกเขาซึ่งเป็นเงาที่ติดตามพวกเขาไปนานหลังจากคืนนั้น ข่าวการเผชิญหน้าของพวกเขาแพร่กระจายไปในหมู่เพื่อนฝูงและครอบครัวแม้ว่าหลายคนจะมองว่ามันเป็นเรื่องที่เกินจริงเพราะความกลัวก็ตามแต่บรรดาผู้ที่เดินทางไปตามทางหลวงการักในเวลากลางคืนจะรู้ดีกว่าเพราะว่าเขารู้ว่าถนนไม่ได้เป็นเพียงถนนลาดยางที่ตัดผ่านป่าแต่ยังเป็นสถานที่ที่อดีตและปัจจุบันคนเป็นและคนตายเชื่อมโยงกันในลักษณะที่ท้าทายคำอธิบายสำหรับอิสมาอินฟาริดโยฮันและอามีทางหลวงมักจะเป็นสถานที่แห่งฝันร้ายเสมอสถานที่ที่พวกเขาได้เผชิญหน้ากับบางสิ่งบางอย่างจากมุมมืดมนที่สุดของคติชนมาเลเซียสถานที่ที่ เงากระซิบความลับของผู้ตายที่ถูกลืมไปนาน ดังนั้นพวกเขาจึงหลีกเลี่ยงทางหลวงเครักในตอนกลางคืนโดยแต่ละคนถือชิ้นส่วนแห่งความหวาดกลัวติดตัวไปด้วยพวกเขาไม่เคยพูดถึงมันเลยแต่ความเงียบระหว่างพวกเขาเป็นเครื่องเตือนใจอยู่เสมอถึงคืนแห่งโชคชะตานั้นเมื่อพวกเขาได้พบกับเงาเสียงกระซิบของเครักความลึกลับของสิ่งที่พวกเขาได้เห็นและสิ่งที่หลอกหลอนอย่างแท้จริงบนถนนเส้นนั้นยังคงไม่ได้รับการแก้ไขทิ้งให้พวกเขามีคำถามลึกๆที่ไม่มั่นคงมีอะไรอีกที่แฝงตัวอยู่ในความมืดของเครักที่รอคอยนักเดินทางที่ไม่สงสัยคนต่อไป จุดจบของเงากระซิบแห่งทางหลวงการักเรื่องที่สามความหลอนของ Volkswagen สีเหลืองทางหลวงเคแรกที่มีมุมมืดและป่าทึบล้อมรอบเป็นสถานที่ที่ตำนานและความเป็นจริงพร่ามัวมายาวนานในบรรดาเรื่องราวมากมายที่หลอกหลอนถนนสายนี้เรื่องราวของรถโฟล์คสวาเกนสีเหลืองโดดเด่นเรื่องหนึ่งที่ทำให้เกิดความไม่สงบมากที่สุดเป็นเรื่องราวที่กระซิบในหมู่นักเดินทางที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นเรื่องราวของรถยนต์คันเก่าที่ดูเหมือนจะท้าทายกฎแห่งธรรมชาติ ตำนานนี้เริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก เมื่อชายคนหนึ่งต้องพบกับจุดจบอันน่าสยดสยองด้วยน้ำมือของภรรยาอกใจของเขาด้วยความโกรธแค้นและริษยาเธอจึงสังหารเขาอย่างโหดเหี้ยมและอ้างว่า Yellow Volkswagen อันเป็นที่รักของเขาเป็นของเธอเองอย่างไรก็ตามว่ากันว่าวิญญาณของชายผู้นี้ไม่สามารถพักผ่อนได้เนื่องจากได้รับแรงผลักดันจากความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะทวงคืนสิ่งที่ถูกพรากไปจากเขาในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเรื่องราวต่างๆเริ่มปรากฏให้เห็นเกี่ยวกับรถปีศาจซึ่งเป็นรถโฟล์คสวาเกนสีเหลืองที่จะปรากฏขึ้นมาอย่างไม่รู้ตัวบนทางหัก ลวงทำให้เกิดความสับสนวุ่นวายและความกลัว ไม่มีใครรู้ว่าวิญญาณของสามีที่กระทำผิดนั้นอยู่หลังพวงมาลัยจริงๆหรือว่ามันเป็นสิ่งที่มืดมนกว่านั้นจินที่มุ่งร้ายซึ่งเป็นสิ่งเหนือธรรมชาติที่รู้จักกันในการทรมานคนเป็นแต่มีสิ่งหนึ่งที่แน่นอนผู้ที่พบรถโฟล์คสวาเกนสีเหลืองจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปในปี สองพันเก้า เอเมรูลนักศึกษามหาวิทยาลัยหนุ่มจากกอมแบกพบว่าตัวเองกำลังเดินทางไปตามทางหลวงเครักด้วยมอเตอร์ไซค์ของเขาเขากำลังจะกลับไปที่บ้านเกิดที่เมืองเตเมอร์หลังจากสอบและอ่านหนังสือช่วงดึกมาหลายสัปดาห์พระอาทิตย์เพิ่งลับขอบฟ้าไปส่องแสงอัน น่าขนลุกไปทั่วท้องฟ้ายามพลบค่ำเอเมรุเคยได้ยินเรื่องราวของทางหลวงผีสิงการปรากฏของผีสิงและรถยนต์ลึกลับแต่เขามองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงนิทานพื้นบ้านเขาเป็นคนที่มีวิทยาศาสตร์และความเชื่อโชคลางดังกล่าวไม่เข้ากับโลกทัศน์ของเขาแต่ในขณะที่เขาเร่งความเร็วไปตามทางหลวงความมืดที่เพิ่มมากขึ้นรอบตัวเขาดูเหมือนจะเกาะติดกับถนนและหนาทึบขึ้นราวกับสิ่งมีชีวิตเสียงฮัมของมอเตอร์ไซค์ของเขาเป็นเพียงเสียงเดียวที่ทำลายความเงียบในยามค่ำคืนเขาจับตาดูถนนจิตใจจดจ่ออยู่กับการกลับบ้านอย่างไรก็ตามความรู้สึกไม่สบายใจเริ่มแทะเขาราวกับว่ามี บางอย่างกำลังเฝ้าดูเขาจากเงามืด ขณะที่เขาโค้งงอหัวใจของเขาก็เต้นผิดจังหวะที่นั่นในระยะไกลมีรถโฟล์คสวาเกนสีเหลืองรุ่นเก่าสีซีดจางเรืองแสงภายใต้แสงสลัวของไฟถนนรถเคลื่อนตัวช้าๆเกือบจะช้าเกินไปและมีบางอย่างที่ไม่เป็นธรรมชาติเกี่ยวกับวิธีที่ดูเหมือนเหินไปตามถนนสัญชาตญาณแรกของเอมรูคือการแซงรถแต่ความคิดแปลกๆทำให้เขามาอยู่ตรงจุดนั้นเขาเคยได้ยินเรื่องราวมาแล้วรถโฟล์คสวาเกนสีเหลืองที่ปรากต่อขึ้นอย่างกระทันหันบนทางหลวงการักซึ่งเป็นรถยนต์ที่ไม่ว่าคุณจะแซงไปกี่ครั้งก็มักจะปรากฏตัวต่อหน้าคุณอีกครั้งนำผู้ขับขี่ไปสู่วงจรแห่ งอความหวาดกลัวที่ไม่มีวันสิ้นสุด เขาจับแฮนด์มอเตอร์ไซค์ให้แน่นขึ้นฝ่ามือเริ่มมีเหงื่อออกไฟเบรกรถกระพริบจนแทบจะทำให้เขาต้องแซงอามีรุนรู้ว่าเขาไม่ควรแต่ความคิดที่มีเหตุผลของเขาขัดแย้งกับความกลัวเริ่มแรกที่กำลังก่อตัวขึ้นในอกของเขาขณะที่เขาตัดสินใจที่จะอยู่หลังรถมันก็ลดความเร็วลงมากขึ้นจนเกือบจะคลานเนมรูไม่สามารถรักษาความเร็วไว้ได้หากไม่แซง ดังนั้นเมื่อพิจารณาจากวิจารณญาณที่ดีกว่าแล้วเขาจึงบิดคันเร่งและเบี่ยงไปทางขวาเพื่อผ่านไป ขณะที่เขาขับเคียงข้างรถโฟล์คสวาเกนสีเหลืองเขาก็มองเข้าไปในที่นั่งคนขับด้วยความสยดสยองของเขาไม่มีใครอยู่ที่นั่นเลยรถว่างเปล่าแต่มันก็เคลื่อนไหวราวกับว่าถูกควบคุมด้วยพลังที่มองไม่เห็นเอมรูหายใจติดขัดในลำคอหัวใจของเขาเต้นแรงขณะที่เขาเร่งความเร็วผ่านรถเขาผลักรถจักรยานยนต์ของเขาจนถึงขีดจำกัดเครื่องยนต์ก็ส่งเสียงคำรามในขณะที่เขาพยายามรักษาระยะห่างระหว่างเขากับยานพาหนะแฟนทอมให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แต่ในขณะที่เขาคิดว่าจะทิ้งมันไว้ข้างหลังเขาก็มองเห็นมันอีกครั้งในกระจกของเขารถโฟล์คสวาเกนสีเหลืองซึ่งตอนนี้อยู่ใกล้กว่าเมื่อก่อนไฟหน้าของมันจ้องมองราวกับดวงตาของนักล่าที่ล็อกติดอยู่กับเหยื่อของมัน ความกลัวของเอมรูเปลี่ยนเป็นความตื่นตระหนกเมื่อรถเข้ามาใกล้เขาและการปรากฏตัวของรถก็ท่วมท้นเขาพยายามทุกวิถีทางเพื่อหลบหนีมันทั้งเร่งความเร็วชะลอความเร็วเข้าและออกจากเลนแต่รถคันนั้นก็ไม่หยุดยั้งและมักจะกลับมาปรากฏข้างหน้าเขาเสมอเขาสัมผัสได้ถึงพลังงานอันชั่วร้ายที่เล็ดลอดออกมาจากยานพาหนะพลังอันเย็นชาและกดขี่ที่ดูเหมือนจะซึมเข้าสู่จิตวิญญาณของเขาถนนข้างหน้าทอดยาวไปไม่รู้จบความมืดปกคลุมเข้ามาจากทุกทิศทุกทางราวกับว่าโลกถูกกลืนหายไปในยามค่ำคืน จากนั้นรถก็หายไปโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้าเอมรูกระพริบตาด้วยความไม่เชื่อจิตใจของเขาพยายามดิ้นรนเพื่อทำความเข้าใจกับสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นถนนว่างเปล่ามีเพียงเสียงลมที่พัดผ่านหูของเขาและเสียงครวญครางของมอเตอร์ไซค์ของเขาเขารู้สึกโล่งใจอยู่ครู่หนึ่งแต่มันก็อยู่ได้ไม่นานขณะที่เขาเลี้ยวโค้งอีกทางหนึ่งรถโฟล์คสวาเกนสีเหลืองก็ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าเขาอีกครั้งคราวนี้ไฟหน้ารถกระพริบขึ้นและดับลงไฟท้ายกระพริบผิดปกติราวกับว่ารถกำลังประสบอุบัติเหตุ แต่อามีรุนรู้ดีกว่านี่ไม่ใช่รถธรรมดามันเป็นลางสังหรณ์แห่งความหายนะตัวตนต้องสาปที่จะไม่หยุดจนกว่ามันจะได้อ้างสิทธิ์เหยื่อรายต่อไปเอมรูท่องบทสวดภาวนาด้วยความสิ้นหวังเสียงของเขาสั่นด้วยความกลัวอากาศรอบตัวเขาเย็นลงและเขารู้สึกราวกับว่ามือที่มองไม่เห็นกำลังปิดรอบคอทำให้หายใจลำบากขึ้นในการท้าทายครั้งสุดท้ายเอมรูกระแทกเบรกทำให้รถจักรยานยนต์ของเขาหยุดกึกก้องรถโฟล์คสวาเกนสีเหลืองเร่งความเร็วไปข้างหน้าหายไปในความมืดที่อยู่ข้างหน้าชั่วขณะหนึ่งทุกอย่างก็นิ่งเงียบความเงียบงันทำให้คนหูหนวกแต่แล้วจากเงามืดรถก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งคราวนี้วิ่งเข้าหาเขาด้วยความเร็วที่เหลือเชื่อเอมรูแทบไม่มีเวลาตอบสนองในขณะที่รถแล่นผ่านเขาไปรูปร่างน่ากลัวของมันส่งคลื่นความเย็นยะเยือกไปทั่วร่างกายของเขาเขาหอบหายใจการมองเห็นของเขาพร่ามัวเมื่อโลกรอบตัวเขาเริ่มหมุนสิ่งสุดท้ายที่เขาเห็นก่อนที่ทุกอย่างจะมืดมิดคือรถโฟล์คสวาเกนสีเหลืองไฟท้ายของมันเรืองแสงราวกับไฟนรกที่หายไปในตอนกลางคืนเมื่ออามีรุนตื่นขึ้นเขานอนอยู่ริมถนนมอเตอร์ไซค์ของเขาพลิกคว่ำห่างออกไป สองสาม ฟุตร่างกายของเขาปวดเมื่อยและจิตใจขอ งอเขาเต็มไปด้วยความสับสนและความกลัวเขาจำไม่ได้ว่าเขามาอยู่ที่นั่นได้อย่างไรแต่ความเย็นยะเยือกในอากาศบอกเขาว่าสิ่งที่เขาประสบนั้นเป็นเรื่องจริง เขาเดินโซเซลุกขึ้นมือสั่นขณะเลี้ยวรถมอเตอร์ไซค์ถนนว่างเปล่าค่ำคืนที่เงียบสงบอย่างน่าขนลุกอีกครั้งขณะที่เขาขี่ออกไปเขาไม่อาจสั่นคลอนความรู้สึกที่ถูกจับตามองได้ว่ารถโฟล์คสวาเกนสีเหลืองยังคงอยู่ที่นั่นซุ่มซ่อนอยู่ในเงามืดเพื่อรอเหยื่อรายต่อไปมรูไม่เคยพูดถึงคืนนั้นแต่ความหวาดกลัวที่เขารู้สึกยังคงอยู่กับเขาซึ่งเป็นสิ่งตวนใจอยู่เสมอถึงพลังเหนือธรรมชาติที่หลอกหลอนทางหลวงเครักตำนานของโฟล์คสวาเกนสีเหลืองยังคงแพร่กระจายต่อไป โดยมีรอยเปื้อนสีเข้มอยู่บนถนนที่ถูกสาปแล้ว ผู้เดินทางบนทางหลวงการักยังคงระมัดระวังโดยเฉพาะในเวลากลางคืนเพราะพวกเขารู้ว่าที่ไหนสักแห่งข้างนอกนั้นรถโฟล์คสวาเกนสีเหลืองยังคงสัญจรไปมาขับเคลื่อนด้วยพลังที่เกินกว่าจะเข้าใจจิตวิญญาณที่ไม่หยุดยั้งที่ถูกผูกมัดด้วยคำสาปที่จะไม่มีวันตายจุดจบของความหลอนของโฟล์คสวาเกนสีเหลืองตอนจบ ขอขอบคุณที่ติดตามพอดแคสต์ของเรา หากคุณสนุกกับการสำรวจผีสัตว์ในตำนานและตำนานเมืองโปรดแบ่งปันกับเพื่อนของคุณอย่าลืมติดตามตอนที่น่าตื่นเต้นอีกมากมายไว้เจอกันใหม่นะท่านผู้ฟังที่รัก